ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนและ มหาเฮงมวลซืนนะครับเนาะมาตามต่อแนวทางของ พระธุดงค์พระตีหาหนึ่งหาเนาะครับเนาะเขาเต็มเต็มงวดที่แล้วหาเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ เอามือนี้เอดมินก็เดินทางมาตามต่อ กลับมาเบิ่งบรรยากาศเริ่มกัน สำหรับ แนวทางได้อครับเด้อ แล้วก็ผู้ใด
ไป ถ้าอาจารย์มาให้เรา
มีโชคมีลาภอยากถือ
นะ
มีโชคมีลาภนำพระอาจารย์กะ ทักเขามา
หัวก็ให้ ไอ้ไอ้ต้นหอมว่าล่ำขอบักม่วงอันนี้
เนาะ เนาะครับเนาะ กะทักเขามาหรือ โอนเข้าบัญชีได้นะครับเด้อบ่ต้องเดินทางมาเนาะครับเนาะ
เออห้าเห็นอยู่ก็
เพราะว่ามัน
หาเจ็ดเก้า
ห้ามรวบตัวกันเนาะครับเนาะอ่าใครมีโชคมีลาภกะ
คุณยากกับ
อ่าแอดมินสิลง
เอ่อ ข้าพระด้วย
เบอร์บัญชีเนาะครับเนาะ
ครับ
ให้ แล้วก็
หลาย นี่ก็แม่นเนาะ
เอาก็รอติดตามไปกันสำหรับแนวทางนะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็
ก้อนและที่ผมมา
กดไลค์กดแชร์ไว้
ที่มาหาเจี๊ยบเนี่ยครับ
กดติดตามไว้เนาะครับเนาะเพราะว่า
ก่อนก่อน
อ่าสิบ่ได้พลาดนะครับเด้อ
เสียพูดน่ะเป็นคนโทรเข้ามา
เนาะ เนาะครับเนาะ
ถาม
ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปกันนะครับสำหรับมื้อนี้แนวทาง ทางพระธุดงค์พระอาจารย์ตีหาในขาเนาะครับเนาะ ก็ กดกระดิ่งไว้นะครับเนาะแจ้งเตือนไว้ นะครับเนาะ เอาเราไปตามต่อ แนวทางเพิ่นมื้อนี้เนาะ
เอาเฉพาะของเราเนี่ยเอาคลิปใหม่
เพราะว่า
โอ้ยนี่ก็เป็นเริ่มนะโอ้ย
เพิ่น เสียนั่นนะครับเนาะเอาไปรับชมรับฟังนำกัน
เนื้อมาเลย
จ้า
อ่าว่าไป
เพราะว่าคันบอกความจำมากูจำแม่นน่ะนะ
ครับผม
ครับอาจารย์เขียนครับ
แล้วมาเบิ่ง
ยอมรับอยู่ลูก
แนวทางนำกันสำหรับ
ได้ละแม็กอยู่ใส่นอกแม็กอร่อยเนาะ
ครับนมัสการอาจารย์ครับผม
ค่ะ
มาตามตัวเลข
อาจารย์เขียน
อันนี้เล่มแรกที่เพิ่นเขียนให้เฮาไหมค่ะพ่อรวยอืม
แอนครับเด่นแรก
นะครับเนาะ
เล่มแรกที่เพิ่นเขียนให้
ๆกล้ามาท่านจะโตกลับครับโตตูด
เพิ่นเขียนเพิ่นหลงปัญหาสมมติว่าพอ
เนี่ยลูกศิษย์ข่อยร้ายเนาะยู
ครับ
นะครับก็เบิ่ง
ทูบเนาะ
แม่นหลาย
บรรยากาศ
ผม
หลง
จดไว้หลายหนาหลาย
หาช่วงที่หา
ไปกันครับผม
ได้กับเขาเขาคือเก่ายังได้กับเขา
เขาคือเก่า โอ้ฝันบ่ค่ะ
หอมแล้วเมื่อคืนก็เลยออกไปก็มาฝันว่าโอ้ย ได้กินเหล้ามีแห้งช่วงปากมันว่ะ
ฝันอีกแล้วครับอาจารย์
โอ้ฝันอีกบ่
ฝัน ฝันผู้ได้กินเหล้าไข่แนว
โอ้ย้ำอีกเนาะฝันอีก
เพราะว่าผู้เอา เอาหมากไปถวายเพิ่นเด้เมื่อคืน
โอ
เอามา
้
อ๋อที่ว่าเอามาไปถวาย
ว่าต้นหอมว่าล่ำขอบักม่วงกันล่ะ
ครับผม
ผู้ก็เลยออกไป
โอ้อาจารย์ก็ได้เอา ข้าวหมากไปบอกให้จังใดแบบใด
เอาไปทั่วจุดธูปบอกความ
โอ้เอาข้าวหมากไปถวาย
อ่า ไปถวายอันใดครับ
ถวายผู้
องค์ปู่
อยู่ พุ่ม เพื่อนขนหัวลุกไปเมื่อขนเมื่อตัว
โอ้ครับผม องค์ปู่พุ่มพญานาคบ่ครับ
อืม เออก็เลยว่าจะจะให้น้ำหอมมาล่ำให้ดอกเด้อ
โอ้แอดมินวัน โอ้ครับผม
เดี๋ยวหอมมาล่ำให้ดอกที่ขี้หน่อยมาล่ำให้ดอกคันดอก
ครับ
ไม่บอกเล่า
บอกเพื่อนเนาะเจ้าค่ะเนาะ
บอกแล้ว
ก็เลยข้าวหมากไปถวายเนาะอาจารย์เนาะ
ไปเออแต่เมื่อคืนนี่ก็มานอนกับมันฝันว่าโอ้ยลวงแห้งเด่นไปกินหมากแล้ววะท่าน
โอ
โอ้เพิ่นจะยำ
แต่ว่า
้
มาก
เพิ่นอยากได้มา ครับ
แต่ว่าเพิ่นอยากได้ข้าวหมากคำหนึ่งบ่ครับ
คำหนึ่ง
เก้า เออ
ม่วงเก่าหน่วย
เออบ่ม่วงกับหมากคำหนึ่ง
อ๋อแม่น
ข้าข้าข้ามันแปลคือแบบผลไม้เก่าย่างบ่
เออบ่แน่นี่เนาะ
อ๋อ แม่นอีหลีเนาะ
แม่นบ่แม่นผลไม้ก่อย่างบ่เพิ่นว่า
ผลไม้เก้าอย่าง
มาเนี่ย
อืม
อีหลากระล่ำสิเนาะ
ค่ะ
กระล่ำ
อืม
กระล่ำปัดปัดไป
พัดไม้พัดไปเจ้
อืม
ปัดไป
เออไม่ว่าล่ะ
ค่ะ
ฟังลงจังหน่อยนะคะเนาะ
ก็อีหลากระล่ำไปกระล่ำปัดกวดก็กวดไปแล้วปูก็จำได้แต่แค่นี้
สูงโพดอะปูเอาลงอีกเนี่ย
เออโอ้โห
ไม่เห็นค่ะ
แกล่ำแปงซี่แกกีบนิ้วแกแปงซี่ แกกับม้วนแบบไหนละปูกับม้วนกับม้วนเจ็บกีบอีก
อืม
ค่ายหาปูก็จำได้แค่นี้ ไม่ว่า ขาล่ำว่าเอาลายดอก
ค่ะ
เอาปักม่วงเก่าหน่วย ม่วงสุกกันนะปูเลยว่าเจ็บเอาเถอะแม่
อืม
ครับมาค่ำหนึ่งอย่างมาค่ำหนึ่ง
อืม หมากคำหนึ่ง
เออ
มื้อคืนก็เลยไปถวายนี่บ่ค่ะ
ไปถวาย
อ๋อ
อาจารย์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วอาจารย์เลยไปถวายเพราะว่าอาจารย์ไปบอกได้ว่า
ครับผม
ปู ถ้าได้ยินลูกพระก็ให้ เขาเข้าเด้อ บ่ว่าซุ่ม จิตวิญญาณร่างที่ว่าท่านใดนั่นที่นี่ที่อยากล่อพระน้ำอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ที่ว่า เอาปลามาถวายให้อาจารย์ให้ออกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
อืม
มาออกกับจุดทองป่าเด้
ขอคุณทองปากสาธุค่ะ
บาสาม
เพราะว่าปูไปจุดถูกสายถึงหกดอกเด้
โอ
ครับ
้
งานปูจุดตลอด
รอบนี้จุดยังครับปู่
เมื่อคืนนี่ไปจุดไอ้ให้เก้าดอก
ครับ
มันเป็นใบเมียง
อืม ค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วฝันฝันดี
ฝันดีบ่ค่ะวันนี้
ก็ปั้นเด็กปั้นว่าปูกับมาว่าโอ้มีแห้งปากเจ้าฝัน
โอ้มีแห้งปากหลาย
โอ
มีแหง
อ๋
้มีแห้ง
ปาก
อ
ปากก็ซั่นเนาะ
โอ
สิบ่เข้าซะบ่ค่ะเลขตัวนี้
้ คือเพิ่นได้ยำ
ฝันย้ำเลยเนาะค่ะนี่ ฝันใหม่
เพิ่นได้ยำหมากแล้ว
ได้ยำหมาก
อืม
โอ
แล้วปูได้ยำหมาก
เอา
้
แล้ว
ไปให้มื้อคืนนี่
อื
ก็เลยเอาน้ำเป่า
ม
อาจารย์ก็เลยแต่งไปให้เนี่ยบอกแต่งไว้
อืม
นั่นละ
อืม
อืม
ไปเรื่อยปากแล้ว ก็สิเหลือแต่ เบิ่ง ลูกคนทั้งตัว
อืม
เบิ่ง ต้นหอมทั้งตัว
อืม
เอาต้นต้นหอมอายุจักปีครับผม
อืมเดี๋ยวจะขวบหนึ่งมันเก้าหรือสิบขวบนะอ้วน
อืมตรงกับศูนย์เก้าอีกวัน
เก้า
หนึ่งเก้า
อืม
ว่าแม่นจะสิบขวบแล้วบ่สิบขวบแล้วมั้งค่ะ
เกิดห้าสี่ไหม
สิบแล้วมั้งค่ะ
อืม
สิบขวบครับสิบขวบ
ถ้า
อืม สิบขวบ
เพราะว่ามาเป็นไส้เล่านั่น นี่ปู อ่าเพิ่นปูปูยาเนี่ยโอ้ยเสือกปากคนว่ะ
อืมเพิ่นพอใจหลาย
อืมมาฝันย้ำอีกเนาะ
อืมช่วงปากเนาะครับ
เอาเลขตัวนี้ ถือว่าคักอยู่บ่ค่ะปูหวดนี้
แต่ว่า เมื่อใดปูก็สินั่งสมาธิเบิ่งอีกอยู่
ถ้าตีเป็นเลขตัวไหนเมื่อกี้
เจ้าค่ะ
ครับผม
สินั่งเบิ่งครับ มันก็สิมี
นิมิตย้ำเนาะ
ย่ำ
อ่านิมิตย้ำ
อืม
แต่ว่าปูก็สิขออธิษฐานจิตให้พ่อใหญ่เฮา ให้ย่ำ
อ๋อค่ะค่ะ
อื
ล่ำ
มค่ะ
ถามว่า มันงามบ่ มันงาม
อืม
ต้องต้องเขียนข่าวๆให้เบิ่งได้บ่ค่ะเพราะว่าบางคนก็ตีบ่เป็นแหม
อืมอาจารย์ลองลองลองเขียนให้หน่อยครับ
ปากกาแดงนำอ๋อ
เออปากกาแดง
ตาแดงเอาไปจิกยังไงเลยค่ะมีบ่
สีแดงน้ำหมาเห็นนะคะ
อืม กับ
เออนี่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 ค่ะเพิ่นมีอยู่นี่
พี่พี่มหาเฮงนะครับ
บางคนเพิ่นก็แปลบ่คือกันเนาะ
ไอ้
อ่าพิจารณาเอา
เออเอาส่วนตัวอู้ก็แล้วกัน
อย่าเขียนเรื่องใหม่เบิด
หน้าไม้ค่ะหน้าไม้
อันนี้อัน อันเบิกทรัพย์ในขี้นั่นมาคือดอก
ถวายมา ค่ะ
ไปดอกโซ่มาก
ใช่ปะ
อืม
อ๋อเดี๋ยวได้ช็อตเด็ดอยู่
โอเคขอโทษมากขึ้นไปค่ะขึ้นไปค่ะ
อีก ใครใคร ไอ้นุชบอกประมาณที่จัดการ ถ่ายห้านาทีนะ
สี่
ทำไมไม่โทรเข้าเครื่องไอโฟน
สี่
ถ่ายห้านาที
อืม
เฮาไล่เฮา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 ไล่
ขอเวลาสักสิบห้านาทีนะครับอย่าเพิ่งโทรมาช่วงนี้
รักถ่ายก่อนเนาะ
อืม
รอก่อนเดี๋ยวจะทำให้นะ
เข้าไล่ไปเทละสอดมาลูกเนาะ
เนอะ
ค่ะ
จะได้ยินปะเขากำลังได้ช็อตเด็ดกันเจ้าโทรมาให้ยัง เออขอเวลาสิบห้านาทีโอเค
โอเค
เพราะว่า บักไอ้ จังสี่มันสิเป็นบักจังสี่ก็ได้นะ
อื
ตามผู้ว่า
ม
ท่านกดเลย
เด้อ
ค่ะ
เนี่ยมันสอนเนาะ
น้องน้องผู้ตีข่าวๆก็เนาะแต่พอท่านได้สรุปเนาะ
อืม แต่ว่าปูก็ มันสิจังสี่มันจังไดเนาะ มันก็บ่สร้างมันบ่ล่ะ ตามรักตามมุมฟอนเนาะ เอามันไปเงาฟอนเนาะเงาฟอนจีบ
อืมค่ะ
จีบ จีบห่วงจีบ
ศูนย์คือเรียงกันงามเลย
อืม ศูนย์ไม่ก็หมดนี่
อืมศูนย์คือเรียงกัน
อืม
ศูนย์ครับ
งาม
ก็นี่แหละครับเพราะ
ศูนย์
พอจีบ
ติดวงกลมเลย
เบิ่งลักษณะจีบจีบจีบจังซี่แหม
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ่แม่นจีบจังซี่เนาะ
อืม
สามบ่ผ่าน
กลมเนาะมันก็สิมาศูนย์ผมว่า
เออ ครับผมเพิ่นเพิ่นจีบเพิ่นจีบจังซี่เด้
อืม
อืม
อ่าเพิ่นบ่ได้ว่าจีบจังซี่เด้
จีบ อืมนี่แหละจีบแนวทางเพิ่นว่า
อ่านั่นแหละครับ <laughs> อืม
แต่ว่าจีบเป็นแนวทางเพิ่นอันเก่งแคบหน่อย
แนวทางว่าซั่นนะ
อืม
แค่เนาะค่ะเนาะ
อืม ให้ปูใส่สมาธิก่อน
ไปสมาธิกัน
มันไม่ทันแล้วนี่โอ้แทนที่จะได้
บ้า ก็คิดบ่ออก
ครับบ่เป็นหยังเอาเบื้องต้นซื่อๆอาจารย์
เอาไตซื่อๆ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
ผมเพราะว่า
มันสิ
เฮาจังมานำโค้งสุดท้ายอีกย้ำอีกหาปู่เพิ่นมาให้
จังสีมันก็ได้เด้ แต่มันก็อยู่ในช็อต
อืมค่ะ
อืมแม่นก็อยู่ใน
เออมันก็อยู่ใน
ตัดมองตัวเลขเลย
อืม
แต่ว่าแบบ
อืม
ไอ้นี่มันตายตัวอยู่แล้ว
เออ
อืม
นี่
อ่าสี่เก้ายังว่า
โอ้สุดท้ายมั่นใจ
เออ
ตายตัว
ตึ้มเลยจีบจวด
บักม่วงเก้าหน่วยนี่เตี้ย
นี่แหละผมมา
ทีมเป๊ะเอาเลยค่ะ
บักม่วงเก้าหน่วย
นี่แหละ
ค่ะ
ข้ามหมากข้ามหนึ่ง
อืม
อันนี้ข้าวข้าวนะคะเนาะแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็แปลความฝัน
ตัวเลขมาติดศูนย์
อืม
ครับ
อืม
ความฝัน
ผมก็มักนี่แหละตัวตัว
ฝันแล้วยังฝันย้ำอีกอยู่เรื่องนึง
ตัวหนึ่งเก้านี่แหละที่ว่าบกม่วงเก้าหน่วยกับหมากค่ำหนึ่ง
อืม
หัวว่าจังสีเนี่ย
นี่แหละ
บ่ ถ้าจำทา
อันนี้ก็สิได้
ครับผมก็บ่เป็นหยังก็
ล่ำหลัง โอ้ก็สิยืนรับเพราะสิว่าเฮาแล้วเนาะ
คร่าวๆเนาะครับเนาะ
อืม
ข้าวข้าวเนาะค่ะเนาะ
ข่าวข่าวมังกรตองวด
เออต้องมีสรุปออกมาได้เป็นจังซี่แหละ
อืม
อืมแต่ว่าเก้าหนึ่งนี่จังไรก็มาแม่นบ่
กับบ่ทันได้แม่นอัน
ง่าคือ
คะ
อืมจีบ
แน่นอน
เออ
จวดเลยครับ
เตี้ย
แน่นอน
อืม
ตอนนี้
อันอันนี้คือแปลความฝันเป็นแนวทางไว้ซื่อ
เขียนอย่างมั่นใจเลย ค่ะ อืม
เพราะว่าฟ้อนจังซี่เด้เนาะ
ๆแต่เก้าชัดเจนนี่เก้าหนึ่ง
แก้ฟ้อนสิไหม ฟ้อน
อืมตี
ค่ะ
มือสามแกจีบไปจังซี่
ตีความฝัน
อืมจีบมาแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะข้าวข้าว
จีบไปจังซี่
แต่ว่าขั้นเด็กการันตี
ค่ะ
ประมาณซี่แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ม้วนนั่งซี่เด้ แกก็ตรงม้วนจังซี่ละม้วนแล้วก็ปวดธรณีสารเห็นไหม
อืมวัดธรณีสาร
อืม
ว่าผู้บอกว่าผิดวะ
เขียนให้อย่างสวยงาม
ห้าศูนย์แปดห้าศูนย์สามสามศูนย์สาม สามสามห้าหกสามศูนย์
อ่า ลอตเตอรี่ก็ไปจวดตัวนี้ไว้ทาเลยเพิ่นว่า
แต่ว่าเก้าหนึ่งนี่จวดไว้ทาง
เนื้อสี่
<laughs>
เนื้อสี่สามสามห้าก็ได้ว่าเนื้อเป็นไง
มาแท้ๆว่าที
อืมเดี๋ยวจะไปกินง่ายนี่ผู้ใด
อืม
แม่นสามสามบ่ต้องกลับ
นี่ละงวดนี่ละกิน
<laughs> คือไปสิกลับก็ได้
อ่ากลับไปซื้ออีกนะ
อืม สามสาม เบิ่นว่ากันไหนมาหลายงวดแล้วเนาะ
แต่ว่าเก้าหนึ่งนี่ไปซื้อลอตเตอรี่เป็น
วันแน่ได้นี่เนาะสามสาม
แนวทางไว้เลยนะคะเด้อ
พอวันอังคารเด้
ค่ะ
อืม
ออกเมื่อเดมันนั่นวันอังคารมันเป็นหนึ่งเกิดวันอังคาร
อืม วันอังคารเนาะค่ะเนาะ
อืมวันอังคาร
อืม วันอังคาร
วันอังคารโอ้สิบสามคำไส้ยาภาพคุณผู้ชนะตัวนี้
เป็น
อ๋อค่ะ
สุฟันทรงไส้ชนะคนว่า
อืม
แต่ว่ามัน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 เจียได้หลายมันเจียได้หลายทางมันเกียบ
อืม
ค่ะ
แกเนี่ยไปสิเนาะ กีบมือตั้งแบบเพิ่นก็มาปอดโค้งปั๊บ
อืม
อืม
โป่งปั๊บ
โค้ง แบบโค้งแล้วก็ คล้ายๆรับปวดพื้น โอ้ยคล้ายๆอีแขฟาดหางก็ลำมวยนั่นแหละ
อืม
อื
อืม
ม
<laughs> เนี่ยมันจ่อจังซี่เนาะโอ้ยครูกาย เนี่ยเป็นพระ
อืม
นั่นล่ะให้แปลเบิ่งมือเบิ่งให้ผ้ากันเบิ่ง
ค่ะดูมือ
ให้ใส่พิจารณาในการต้มของมันบ่มีหัก อันนี้ YouTube ก็ให้เพียแค่เป็นแค่แนวทางเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องดู อันนี้มันเป็นแค่นิมิตความฝัน
อืม
บางสิ แจกับต่างปั๊บแจกับมาปั๊บแล้วก็แจกับมาไปขวดโอ้ย
อืม อืม ต้องตั้งตั้งให้เบิ่งนิ่งๆพร้อม
เนี่ยบ่ จังซี่
อืมตั้งนิ่งๆพร้อมเพิ่นตั้งจังซี่เอ้า
ตั้งนิ่งให้ว่าง
สามหาตะปู
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์หาเนาะ
กีบกับกีบแนวทางกีบวงกลม
อืมในความฝันเนาะค่ะ
แล้วก็แจกับมาจังซี่บัดนี้ แจก็มาฟันขีดไปจังซี่
อ
อ่า
อืม
ื
น่ะเห็นบ่
มค่ะ
นี่ก็ม้วน
กีบ
ปึ๊บ
ปัดไปจังซี่
อื
อืม
ม
เห็นเห็นบ่ล่ะ
ค่ะได้อยู่แล้วค่ะแปล
เออเปียเอาตัวไปจังซี่
ค่ะ
ครับผม
รอบสิลง
แปลเอาซอยกันแปลซอยกันเบิ่ง
เดี๋ยวจะแปลเพิ่นเอาเนาะ
แต่ว่าขาแกก็เงื่องขึ้นจังไดวะ
อืม
อยากจังไดก็วะผู้ล่ำเคยล่ำ
เพิ่น
อันเงื่องขาขางนึงคือจังไง
อ๋อค่ะเพิ่นยกขาขึ้น
อืม
ยกขา
อืม
จะเริ่มเรื่องบกม่วงเก่าไว้มาบอกคุณเก็บเอาทำไมแต่เป็นฮอปเอารถ
ครับผม
อ๋อ
คุณ
บักม่วงเก้า
เออ
อืม
หน่วย
นี่แหละบักม่วงเก่าหน่วยกับหมากคำหนึ่งนี่ล่ะผมว่า
อืมค่าค่ายล่ำเนาะ
หมาก
บักม่วงเก้าหน่วย
หมาก
ครับ
เนียงหมากอันนึง
นี่เด้อค่ะเด้อ
ค่ำหนึ่ง
หมากคำนึง
บักม่วงเก้าหน่วยหมากคำหนึ่ง
อืม อ่ะให้
พ่อ
เอฟ ซี ไปตี
เก้า
พ่อ
เอฟซี
ช่วยกัน
หนึ่ง
ก็ไป เป็นแนวทาง
บ้านนี้
ตี
ซื้อ
อาจารย์
เอาเนาะ
ลอตเตอรี่ไปเลยเด้อค่ะเด้อเก้าหนึ่ง
มา นั่งสมาธิมารับตาว่าอย่างน้อยมันพุ่มเพิ่นอยากเขี่ยวมากูว่าเนาะว่าซั่นดอก
อยากผม
อืม
ว่ามันหลายหลายมันไม่
เพื่ออาจารย์ก็ไล่สดลงเอาโยเมียงว่าไปสบายนะว่าอาจารย์ลบ
บาดนี้
อ๋อ
ออกมันสิเบิ่งบ่อันนั้น
ค่ะ อืมไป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 
เอาค่ะอันนี้ตีเป็นข้าวข้าวเนาะ
ไปไป
มาเบิ่งชัดๆอ่ะ
ก็ถามว่า
ผู้ใดแปลออกไปหลายกว่านี้ก็ลองแปลเบิ่งนะคะเซียนเด็ก
แต่ว่า เทียบ
ค่ะ
เป็นหาสามกับก็มันมาหาสามกันนะเก่า
ถ่ายภาพนิ่ง
ดังค่ะ
ถ่ายภาพนิ่ง
อืม
อืม
ว่าปูอันนั้นถือบ่
ถ่ายภาพนิ่ง
ผู้พิจารณาเบิ่งเอา
อืมสี่พิจารณาเมืองก่อน
แปลว่าเป็นลูกกับน้ำเก้าเรื่องหมดแล้ว แปลว่าเป็นเนาะ
ตัวนั้นละได้ก่อนหมู่ละติ
ใจก้อนหมดแล้วเก้าหนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งนี่จองลอตเตอรี่ไว้เลย
ตามนั้น อืม
เอาแขนแขนให้น้องปูหมดเลย
มันมายามใดก็
โอ้อันนั้นก็
เอาเกี้ยงแพง
เขียนให้มันเก้าสามสิ
หวดเกี้ยงแพงเลย
สามเก้า
นะครับเนาะ
ถ้าบักของเฮาตัวนี้
สำหรับ
บักหกก็มีบักสามก็มาน่ะ
แนวทาง งวดมื้อนี้นะครับเนาะก็ ก็คือตามเพิ่นเขียนให้นะครับเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เดี๋ยวจังได้โค้งสุดท้าย หรือว่าแอดมินก็สิมาตามต่อให้ สำหรับแนวทางของพระธุดงค์
เลี้ยงรอพระเฮา
ด่วนๆหน่อยๆ
พระอาจารย์ตี
ไม่ใช่
หาหนึ่งหาเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
เป็นเชี่ยวอยู่บ่
เอาเอาให้แต่ท่านใด
ก็
อืมขอโทษ
เอา
เอาเอา
ครับผมสำหรับผู้ใด ได้เด็กทำบุญนะครับร่วมทำบุญก็มากระทักเขามาได้ครับโอนเขามาได้ ของธนาคารของพระอาจารย์กะแอดมินกะ ลงให้สุคลิปนะครับเลือกเอากะยินว่าโอนมาหลายแล้วล่ะครับเนาะเขาทางบัญชีทางวัดเพิ่นนะครับสบายใจ นะครับเนาะ แคปเห็นแล้วแคปไว้นะครับเรื่องสำหรับบัญชี อันนี้คือบัญชี ทางวัดพยายร่วมสร้างพระ น้ำเพิ่น นะครับเนาะ เป็นชัดปะครับ เอานะครับเนาะตามนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อขอให้โชคดีมิใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแอดมินก็จะได้ เอาให้
เพื่อนเขาที่ลงเอิญกันมือใดวะ วัดที่ผู้เป็นเจ้าสำนักเหรอ
ขอให้สวัสดีโชคดีมิใช่ก็ดี โชคดีมิใช่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอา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 มือตัดสินเขาสวดมือใด